โอเค วันนี้เราจะมาเปิด product ของเราที่นี่เลยใช่
เผ็ดไหม เปิดที่นี่
อุ้ย
ไหมคะ
เลย
เปิดเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
พูดจริง
ของพี่เองกันเหรอคะ
ใช่ยังไม่ได้เริ่มขายเลย
ยังไม่ได้เริ่มขาย
แต่ซุ่มทำมาสองปีกว่า
เฮ้ย
อันนี้ทำกันมานานมาก
นานมาก ใช่
อืม
แต่ว่าเราเป็นสายแบบ healthy แล้วก็รักสุขภาพเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนชอบกินหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน
โอ้โห
ถ้ามันไม่กินให้เราตายไปเลยนะมันเผ็ด
จริงไหมคะ
คิมชอบมากๆ แต่ว่าตายไปเลยพริกเยอะมาก
ดูเผ็ดมากเลยอ่ะ
อื้อหือ
อร่อยไหมคะ
ไก่ทอด
พี่กิมสวยอ่ะพี่เนยก็สวย
ทำไมดูหิวอ่ะ
อ๋อหิวจริงค่ะ
พี่กินมาแล้ว
ไม่ได้แค่ดูอ่ะหิวจริงเลยค่ะพี่กิม
ใช
ไม่ได้กินข้าวกันเลยอ่ะ
่
โอ้
ใช่พวกผมไม่ค่อยกินข้าวไม่ได้ไม่ได้กิน
ย
อ๋อเขาบอกว่าขายเลยแล้วแล้วก็แล้วก็จะได้แบบว่าขาย
ข้าวกัน แล้ว
ขายเลยเหรอ
นานๆเออชอบ
ราคาแม่อ่ะ
ขายเลยไหม
เอฟ ซีมากเลยอ่ะ
ขายเลยใช่ไหมแต่เมื่อกี้น้องเจนบอกให้ทำราคา
ข้าวเนี่ยครับ
คืออันเนี้ยเราอ่ะเปิดตัวในในในไลฟ์น้องเจนเลย
อาจจะ
เพราะว่าอันเนี้ยแบบ จริงๆทำกันมาเกือบสองปีแล้ว แล้วก็เรื่องงามยามดีคือจังหวะมันตรงกับพอดี
ใช่
ก็เลยแบบว่าอ่ะถือโอกาสเปิดตัวในไลฟ์นี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น ไฟเบอร์ที่แบบเพื่อสุขภาพเลย
อืม
อะไรอ่ะ
พี่เนยหนูบอกเลยเนี่ย
อุ้ยไม่พูดภาษาไทยเลย
หนูเคยหนูเคยโกรธพี่เนยมากอ่ะ
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
มาลาตีอ่ะมาลาตีอ่ะ
เอามาลาตีเหรอ
โกรธมากนะพี่เจมส์จีอ่ะ
อ่ะฉันก็ขายไม่ไปเลยเนี่ย
พี่เบน
อ่ะ
อ่าฮะ
เอาออกมาข้างหน้าก่อนเออ นี่ค่ะ
อ่ะ
เป็นไฟเบอร์
ได้ขาย
อะไรนะ
อันนี้คือครั้งแรก
ขายเลยปะ
เราก็เลยเหมือนขายไม่คล่องเท่าไหร่นะคะ
แต่ตั้งใจกันทำมากๆเลยนะทุกคน เป็นเป็นไฟเบอร์ที่แบบเป็นแบบ
ใช่
เป็น Sun Fiber ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบบโปรไบโอติก มีไฟเบอร์สี่ตัว มีโปรไบโอติก พรีไบโอติก แล้วก็ตัวนี้เป็น Good Night Fiber ที่เราอ่ะรู้สึกว่าเราไม่อยากได้ไฟเบอร์แบบ
ค่ะ
เหมือนทั่วไปที่แบบกิน่
ใช
ปุ๊บมันจะต้องวิ่งเข้าห้องน้ำแล้วมันแบบไม่สบายสุขภาพเนาะเดี๋ยวพูดได้มาอืม
ใช่ค่ะ ก็คือกินแล้วก็หลับสบายด้วย แล้วก็ตื่นมาตอนเช้าก็เบา
ใช่ ตัวนี้มีตัวช่วย ใช่ ก็คือนอนดี ถ่ายเบา วิตามินแน่นนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ไฟเบอร์สี่ตัว พรีโปรไบโอติก แล้วก็มีแบบสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นแบบพวกเบอร์รี่นะคะ วิตามินครบมากเลย แมกนีเซียม วิตามินซี แล้วก็มีเบอร์รี่ถึงเจ็ดชนิด แล้วก็มีตัวที่แบบทำให้ผ่อนคลายด้วยตัวแบบ กาบา และมีตัวแบบ L-theanine ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นนะ เอาจริง เป็นอะไรที่จริงๆอ่ะสูตรเนี่ย
ขายไม่ออก
คุย เออขายไม่ออก ฉันตื่นเต้นอะไรเนี่ย
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น
คือกะว่ามาจะแบบมาชิลๆ แต่พอมาอยู่จริงๆอ่ะตื่นเต้น
อร่อยมาก
เรายังไม่เคยพูดออกเสียงแบบบ่อยๆ ดีกว่า เพราะว่าเป็น product ใหม่เลย
อ๋อ งั้นงั้นเอาเอาเพื่อความหายตื่นเต้นหนูขอโปรก่อนคือปกติพี่ขายเท่าไหร่
ใช่ ขายโปรเลยเหรอ หกร้อยเก้าสิบ
หนึ่งกล่องเหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ปกติ
ปกติหกร้อยเก้าสิบ
วันนี้
วันนี้ทำราคาพิเศษให้ ให้ไปลองลองดูนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบบาท
อืม
อืม
คือตอนแรกก็ทำห้าเก้าแล้วก็
เดี๋ยวก่อน
โดนน้องเจน
ใช่
เออ
เมื่อกี้เราคุยกันว่าห้าเก้า
อ๋อเหรอ
หนูเดินไปบอกมาแล้ว
เออเขามากระซิบพี่ว่าแบบขออีกนิดนึง
ว้า
ก็เลยแบบว่า เออ ก็ได้ อืมหน้าร้อนเผาเลยตอนเนี้ยฉัน ตัวเนี้ยเป็น
โอเค
เอาง่ายๆเลยนะ เป็น Good Night Fiber ที่นอนดี ถ่ายแบบนอนดี ถ่ายเบา ตื่นมาแบบ fresh สดชื่น ไม่แบบวิ่งเข้าห้องน้ำ แล้วตัวเนี้ยแบบเพิ่มการแบบว่าขับถ่ายอย่างเงี้ยกินอย่างเงี้ย แป้งของทอดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือควรกินค่ะ ก่อนนอน นอนแล้วแบบว่าหลับสบาย นอนหลับลึก ขับถ่ายดีตื่นเช้ามาคือ
ใช่พี่เนยแล้ว
refresh สุดๆ
สองตะกร้าต่างกันไงอ่ะพี่
สองตะกร้าตะกร้าแรกนะคะ ก็จะเป็นรสเลือกรสชาติได้เลย ก็จะเป็นแบบรส
หนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่อง อันนี้เป็นแบบ
พี่ให้สี่ร้อยเก้าใช่ไหมแต่ลูกค้าได้แค่สี่ร้อยสามสิบเอ็ดบาท
mix berry ใช่ค่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะ ลูกค้าได้โค้ดส่วนลดใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่ถ้าหนูพูดอย่างนี้พี่เนยกับพี่คิมต้องว้าย
เอาไว้
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่นะ
พี่ปกติพี่ขายกันหกร้อยเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้ววันนี้พี่ลด วันนี้พี่ลดเหลือเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบ
แต่ในตะกร้าได้แค่สี่ร้อยสามสิบเอ็ด
ว้า
ว้ายจริงเหรอ
ย
ไอ้ยา
ไม่ได้เลยเหรอ
เอาจริงนะเป็นดารากันใช่ไหมคะ
มันตื่นเต้นเนาะ
เป็นดารากันจริงๆใช่ไหมคะพี่พี่
ไม่เคยไลฟ์อ่ะ
ใช่ไม่มองไม่เห็นด้วยตอนเนี้ยตื่นเต้น
อืม
แล้วแม่ต้องตกใจแบบ
นี่อยู่นี่
หนึ่งกล่องมีกี่ซองคะ
หนึ่งกล่องมีเจ็ดซองค่ะ
อื
แล้วก็ตะกร้าตะตะ
ม
หน่อย
เอ้ยเปิดก่อนเปิดก่อนเฮ้ยตายแล้วทำไมเราถึงไม่เปิด อันนี้พี่แกะมาแล้ว
อันนี้แกะแล้วใช่ไหม
ใช่ อันที่แกะแล้ว
อ่านี่ค่ะ แล้วเราก็จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ด้วยพอแกะออกมา
ทานยังไงคะ
อันนี้เป็นรสคาโมไมล์นะคะ
หืม
ใช่
หืม
อะไรนะ
เลยนะครับ พาเลยนะครับ
Chamomile tea
กระเบมานะเจนนี่
ใช่ค่ะ
ขนมจีนเกือบออกอุ้งมาเลย
แต่ถ้าพี่ขายอ่ะ ก็คือคาโมไมล์แก
ขนมจีนจากถุง
อันนี้รส chamomile tea นะคะ ก็คือทำให้ช่วยหลับสบายด้วย
คาโมไมล์ที อืม
นะคะที่จริงหลับสบายทุกตัวแหละ แต่วันนี้จะผ่อนคลาย
ค่ะ อันนี้เราก็มีแบบหมอมีผู้เชี่ยวชาญดูแลสูตร anti aging นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สารต้านอนุมูลอิสระครบ ไฟเบอร์สูงแน่นอน ตรงนี้
อืม
ใช่ค่ะ จริงๆ เริ่มจากการที่ เราอยากจะแบบ คือเราเป็นคนทานไฟเบอร์ เวลาอีกวันหนึ่งเราจะต้องแบบใส่ชุดที่มันรัดรูปอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เราก็อยากมั่นใจว่าอีกวันหนึ่งมันจะต้องออก
จ้ะ
อืม
ใช่ไหม แล้วเราก็จะแบบไม่ต้องมีสิ่งตกค้าง
อืม
แต่แต่แต่พี่อ่ะเป็นคนที่อันนี้ขอกินแล้วนอนเลยได้ไหมพี่เป็นคนที่เหมือนเคยสังเกตไหมทุกคนเวลาที่เรารู้สึกว่ากินไปเยอะมาก
อยู่ใน
แล้วทำไมมันถ่ายออกมานิดเดียวอ่ะ
อืม
มันรู้สึกแบบทำไมกินเยอะแล้วมันถ่ายออกมาน้อยมากๆนะคะ
ต้องเทน้ำออกไหม
ใช่ไหม
ชอบมากนะ
เทออกก่อน
ชอบนางชอบนางเอกเขาขายกันอ่ะ
อืม
เขาพูดกันแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอ่ะ
เออ
หรอ
ใช่ค่ะ
เออทำไมดูงุ้งยิงล่ะเออเขาขายยังไง
คนอื่นเขาขายยังไงอ่ะ
ไม่ก็เมื่อกี้ตอน
ล่ะฉันขาย hard sell แล้ว
ตอนพี่เนยบอกว่ากินไปเยอะมากแบบใช่พี่เนยอย่างเงี้ยแล้วอันนี้เมื่อกี้พี่กิม
อ๋อเหรอ อืม คิมไม่เคยไลฟ์อ่ะ
รสอะไรนะน้องครีมรสอะไรนะ
chamomile tea ค่ะ
ใช่แล้วตัวนี้นะคะไม่ใส่สีเลยทุกคน
ชอบมากคาโมเมา ทุกคนคะเปรสคาโมเมานะคะขอน้ำอีกแล้ว
ตั้งใจกันทำมากทำกันสองปีเลยนะแต่จะขายไม่เก่งแต่ว่าข้อมูลแน่นเวอร์
เออ
อืม
อ
สีอาจจะไม่สวยเพราะไม่ได้ใส่สีนะทุกคนคาโมไมล์
ท่านผู้ชมบอกว่าขายแบบนางร้ายหน่อยค่ะแม่
ก็นี่ขายแบบนางร้ายและเป็นนางเอก
เอออ่ะ
เธอต้องซื้อแล้วแหละ
เออ
เออ
ขอแบบมาราตรีขอแบบมา
อันนี้ไลฟ์แล้วเหรอ
มาลาตีมา
ราตรี มาราตรีมา
ฉันหม่อมหลวงมาราตรีเทวพรหมคู่มั่นคุณชายพุทธิพัฒน์จุฑาเทพ
โอ้โห
วันนี้ใครอยากแบบว่าขับถ่ายดีนอนดีแนะนำกุดไดไฟเบอร์ตัวนี้เลยของเราสองคนนะคะ
อืม
หอมมาก
ค่ะ
ถ้าเอาสมมติว่าพี่คิมขายให้พี่หมาก
ฮะ
สมมติพี่หมากดูอยู่ค่ะ
อันนี้เอาขวดเปล่าปะอันนี้เทออก
จริงๆพี่หมากกินอยู่แล้วค่ะ เออพี่หมากกินทุกคืนอยู่แล้ว
กินอะไรอ่ะ
กินอะไรก่อน
ฮะ
กินอะไรก่อน
กินอันนี้ไง
อ่ะน้อง
กินไฟเบอร์
คือ พี่หมากกินอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
มันเป็นเรื่องที่ดี
กินไม่ดี
คิดได้คิดดีไม่ได้เลย
การที่พี่หมากกินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี
เอาน้องคิมเอารสอะไรเราจะมีคาโมไมล์นะคะ
แต่น้องส่งให้ขนาดเนี้ยก็ควรจะแบบอืมก็อังก็ควรตึงให้เขา
mixed fruit นะแล้วก็เลมอนยูสุนะโอ้ยเลมอนยูสุนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ
อ่ะน้องเอาเทรสอะไรอ่ะเลมอนก็ได้อ่ะ
เอาเอา lemon juice เอา
mixed fruit ดีกว่า
mixed fruit มา
อันนี้ประมาณกี่ชั่วโมงคะแม่ถึงจะขับออกถ้านับเป็นเวลา
คืออันเนี้ยมันเป็นไฟเบอร์ธรรมชาตินะแล้วมีซันไฟเบอร์นำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีโปรไบโอติกที่เป็นอินูลินคือใส่เยอะมาก
จ้ะ
มันดีมากค่ะ
นะคะเพราะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยไม่ได้ใส่ตัวพวกเร่งถ่ายเพราะฉะนั้นอ่ะแต่ละคนอ่ะ
โอ้แล้วทำมาสองปี
ค่ะแม่
มันจะไม่ได้แบบเสมอแต่ที่สำคัญคือไม่ได้ปวดบิดและคือสบายมาก
ไม่ปิด
ใช่
อืม
ชิมหน่อยแม่ชิมหน่อย
ใช่
ปลอดภัย
แต่ว่าจะต้องเขย่าแบบนานนิดนึงนะคะ
เขย่ายังไงคะพี่ เอ
อืม
เออนั่นแหละ
อ งั้นหนูรู้แล้วเราจะมาละลายพฤติกรรมยังไงดีด้วยการขอหมอลำมาหนึ่งแมตช์
อยากจะเหมาเลย
ให้สองนางเอกสวยๆของเรา
อยู่ๆแล้วก็เกรงเฉยเลยอะงงมาก
มันแปลกมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรก
แล้วก็เราไม่คิมไม่เคยไม่ค่อยไลฟ์ค่ะ
อ่ะน้องคิมไม่ค่อยได้ไลฟ์ขายของเท่าไหร่
ไม่เคยไลฟ์ขายของเลยดีกว่า เพิ่งไปไลฟ์เมื่อคืนเองอะค่ะ
งั้นเรามีสองขวดแล้วใช่ไหมคะ
เรามีสองละขวดที่
งั้น
ใช่
สามน้องเจน
เจนอีกขวดหนึ่งเจนจะเช็ค
อ่ะเลมอนยูสุค่ะ
นี่เราไม่ใส่สีนะคะ
เดี๋ยวเราเช็คพร้อมกัน
สีคือสีธรรมชาติเลยอันเนี้ย
ธรรมชาติมาก อันนี้คาโมไมล์นะคะแล้วก็อันนี้
อ่ะ
mixed fruit
ใช่
ที่น้องเจนชงอยู่ก็คือรสแบบเลมอนยูสุ
อ่ะพี่เนยก็คือหนึ่งกล่องอ่ะจากหกเก้าเหลือสี่เก้าแล้วสามกล่องจากเท่าไหร่คะ
ใช่สามกล่องสามกล่องจาก หกร้อยเก้าสิบคูณสามเหลือ เหลือพันสองเก้าสิบทุกคนเหลือพันสองเก้าสิบ
อ่าจาก จากพันแปดร้อยจากพันเก้าร้อยป่ะเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดโอเคจากสองพันจากสองพันเจ็ดสิบ
จากสองพันเจ็ดสิบเหลือพันสองเก้าสิบ
วันนี้ แต่ลูกค้ากดได้แค่หนึ่งพันกับเก้าสิบหกบาท
ว้าย
นี่แหละนี่แหละ
เอ้ยเดี๋ยวนะเหลือกล่องละสามร้อยเองอะถ้าสมมติว่าสามกล่องพันหนึ่งอะลูกค้าได้กล่องละสามร้อยกว่าบาทเองนะ
มาหมดเลย
ใช่
ทุกคนปังมากราคาคือดีมากนะคะ
เหมาเลย
แล้วก็ทุกออเดอร์นะลุ้นบ้านหนึ่งหลังนะ
ว้ายกดกันเองเลยค่ะตอนนี้
มา
อยากได้บ้านด้วย
อ๋อพี่ๆทุกคนก็พูดอย่างนี้กันเนาะ
ก็อยากได้
ตั้งแต่พี่ติ๊กเสร็จดาวอะ
ออเดอร์ก็ได้บ้านใช่ไหม
ใส่รหัสหน่อยเราจะเปิดเพลงให้พี่ๆเขาเช็ค
ได้จ้ะ
อ่ะ
ทุก
มา
เช็ค
คนค่ะมีสามรสชาติ ถ้าอยากแบบว่า นอนดีขับถ่ายเบานะคะตัวนี้ช่วยผ่อนคลายด้วยเป็นแนะนำเลยว่าดื่มก่อนนอนแล้วตื่นมาจะแบบสดชื่น
พร้อมเช็คไหมคะ
มีรสอะไรบ้างคะ
พร้อมเช
อืม
พร้อมนะคะเอาพี่ๆหนูขออนุญาตยืนตรงกลางนิดนึง
ค่ะเพลงอะไรคะตื่นเต้นเลย
ไปแล้วค่ะ
อาเชิญค่ะซ้ายขวา มาค่ะ คอค่ะคอ
พอไม่มา
ไป ไป
เออ
คอค่ะ
ไม่ขายต่อ
ไม่ได้
สั่งกันเลยค่ะ
เนี่ย แค่เต้นเบาๆค่ะได้เป็นแสนแล้ว
เออ
เห็นปะ
เห็นไหม
ถ้าเต้นแรงกว่านี้ล่ะ
มันจะขนาดไหน
จะขนาดไหน
มันจะขนาดไหน
รู้แต่กินสุ
พี่เนยว่าเจนนี่ปากกูมาทำไร
นี่ก็แรงแล้วนะ
อืม
แรงละ
นี่ก็หอบแล้วนะ
โอ้ยขา
ทุกคนค่ะ อ่อนโยนตัวนี้อ่อนโยนและปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ลองทานเลย
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
มาบูมเราจะมาเริ่มจับเวลาดาราสาวของเรา
มาละเราจะเริ่มจับเวลาแล้วนะฮะ
Monday Challenge นะคะ
เย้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 
ว้าย
มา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 แม่
มึงอะต้องโยกให้ดูเดี๋ยวว่าน่าจะโยกได้ลีลาดี
เด้อ
นะอันนี้ชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะคะพี่เนยจ๋า
แบรนด์คิมเบอร์ไลท์ค่ะแต่ว่าชื่อสินค้าเนี่ยไฟเบอร์ไลท์เลย
ว้าว ไปเบอร์ร้ายไปเบอร์
ไฟเบอร์ไลท์เลยนะคะ
ไฟเบอร์ไลฟ์
มีสามรสชาติแล้วก็อร่อยทุกรสชาติทุกคน
อะไร
มีอะไรบ้างคะรสชาติอะไรบ้าง
พี่ทีมกับพี่เนยมาก
เลมอนยูสุนะคะอันนี้เป็นแบบ mixed fruit นะคะแล้วก็อันนี้เป็นคาโมไมล์ไม่กล้าพูดเลยต้องคิมพูดไปแล้ว <laughs> ค่าอะไรนะ
คาโมเมา
คาโมไมล์
คาโมไมล์
คาโมเมา
ขโมยเมา
คาโมเมา
อยากกินแมว
นะคะซึ่งตอนนี้ตะกร้าสามกล่องขายดีสุดเลยเพราะว่าอยากให้ทุกคนเปิดใจนะคะใช่
คุ้มมากน้องแล้วก็สามกล่องทำไมได้โค้ดส่วนลดเยอะมากเหลือตกแบบว่า
วันนี้สามเด้งไง
เหลือแค่สามร้อยนิดๆจะตกใจเท่ากับว่าจากหกร้อยเก้าสิบเหลือสามร้อยกว่าเองนะ
พี่หนึ่งพี่ลดแล้วหนึ่ง TikTok Shop Thailand ลดอีกหนึ่งเจน
อื
ว่าอร่อย
กับยิวห้าล้านกระจายทุกร้าน
ม
อร่อย
สามเด้ง
อร่อย
สามเด้งมากลูกค้าใคร
ใช่
หนูกินยูสุ
กดคุ้มมาก
อายุสุด
ยูสุอร่อยอ่ะ
เจนนี่ละลายพฤติกรรมพี่ๆมาก
ช่วยเรื่องอะไรบ้างแม่
ขอโทษค่ะชอบพี่ๆเขาจะตื่นเต้นพี่เนยก็ไลฟ์บ่อยนี่
ขับถ่ายดีนอนดีแล้วก็รู้สึกแบบว่า relax ผ่อนคลายนะคะตัวนี้วิตามินครบด้วยมีเบอร์รี่นะคะวิตามินเนี้ยแบบครบมากๆเลย
ค่ะลูกค้าถามว่าทานตอนไหนดีสุดคะพี่
ก่อนนอนดีสุด
ก่อนนอนค่ะ
ก่อนนอนดีสุดอันนี้ช่วยให้แบบนอนดีหลับลึกขับถ่ายดีไม่ปวดบิดเลยตัวนี้
เออ เขาหวานแรงตายยิบจังหวะ
ตายน้อย
ปั่นป
เอ
คนตาย
ลื้อ
อพี่นายแรงใต้แล้ว
กินตา
ขายแบบ
กินไฟเบอร์ละกานอนดีขับถ่ายดี แล้วถ้าใครกินมากินข้องทอดปิ้งย่างกินบุฟเฟ่ต์แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ดีเลย
หนุ่ยต้องกินเลยแหละแต่เดี๋ยว
ต้องกินแล้ว
กินน้องไปไปแน่นเปรี้ย
<laughs> ต้องกินแล้วแล้วตอนเดียว
อืม
ค่ะ
พี่คิมพูดขายแบบเยอรมันฮะ
หา
หา
แฟนคลับเนี่ยเขารู้เนาะ
เออ
อันนี้นึงนะเนี่ย
Ähm, ich kann nur ein bisschen Deutsch sprechen, aber <laughs> äh, kannst du das kaufen? Ist meine neue Brand. Ähm, ähm, ไม่ได้ละ ไม่ได้ละค่ะ
จังหวะที่พี่คิมเอามาอยากช่วยนะแต่ว่ามันพูดยังไง อยากช่วยมากเลยแต่ว่าพูดไม่เป็น
ไม่ได้ไม่ได้ภาษาเยอรมันคือหายไปเลยค่ะ
พี่คิมสวยสุด เอ
ลืมไปหมดแล้วอ่ะ
อ พี่เนยสวยมาก เออ
ค่ะ
บูมกับเจนมาทำไม เออ
อ้าวหายไปเลยอ่ะเข้ามาหน่อยค่ะ
เข้ามาหน่อยค่ะ เข้ามาหน่อยค่ะ
เอออ่ะมีสามรสชาติด้วยกันนะคะ ตอนนี้ตะกร้าแตกมากเลยนะ ใครที่ยังไม่ซื้อให้รีบซื้ออีกสามนาทีทุกคน เป็นสินค้าใหม่ของพี่
อีกสามนาทีแล้วนะทุกคน
เป็นของสินค้าใหม่ของพี่เนยกับพี่คิม
ใช่ ตัวใหม่เลย
ทานด้วยกันทำด้วยกัน
ทำด้วยกันทำด้วยกัน
ไม่ได้โดนจ้างขายใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเราทำ
ไม่โดนจ้างขายใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
มีคนจ้างมาหรือเปล่าเนี่ย
เขาต้องขายอย่างนี้เหรอ
เออขายอย่างนี้หรือเปล่า
เขาต้อง energy อย่างนี้เหรอ
เพราะว่าดึกแล้วไงเราต้อง energy แบบแรงมั้งสงสัยเราต้องปลุกคนให้ตื่น
ปลุกคนให้ตื่น
แต่พอเรากินเสร็จเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายและ relax แล้ว พร้อมนอนแล้วตัวนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ปวดบิดด้วย
จ๋าพี่เนยจ๋า
ตัวนี้สดชื่นมากๆนะคะ
พี่เนยอยากอ่านคอมเมนต์มาเจนเลื่อนโทรศัพท์มาให้
ไม่เป็นไร พี่แบบไม่เห็นอยู่ดี
เขาบอกว่าพี่เนยขายแบบนางร้ายหน่อยเออเมื่อกี้ก็ร้ายไปแล้วนะแต่ยังร้ายไม่มากพอไง
จะซื้อไม่ซื้อ เช็คชื่อนะ
ไม่อย่างนั้นจะลงจากรถแล้วก็ม้วน somersault
ลงน้ำเหรอ
ลงน้ำแล้วนะคะ
จะลง
ถ้าไม่ซื้อ
จะม้วนตัวแล้วนะ เร็ว
ม้วนตัว
จะซื้อหรือไม่ซื้อดีมากนะทำกันมาสองปีเธอ
จริง
ซื้อเดี๋ยวนี้เช็คชื่ออยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็คือเวลาเราทำอะไรเราก็จะต้องดีที่สุดเนาะ
ทำจริงจังกันมาก คือน้องคิมแบบเป็นคนซีเรียสแบบ รสชาติส่วนผสม คุณสมบัติจะต้องดีจะต้องปลอดภัย จะต้องแบบไฟเบอร์ที่ดีไม่ใส่ส่วนผสมของอะไรที่มันแบบกระตุ้นการขับถ่ายพวกนี้คือดีมากๆทุกคนอยากให้เห็นการทำงานเบื้องหลังมาก แต่ว่าพออยู่หน้าจอปุ๊บอะเราก็ stun กันเนาะด้วยความที่เราไม่อันนี้เป็นไลฟ์แรกของเราเลย
ใช่เรายังไม่
หลังจากเราทำงานกันมาแบบหนักมากๆนะคะ
แต่ซุ่มทำกันมากันนานแล้วเนอะ
แต่รับรองว่าดีและปลอดภัยอ่อนโยน
ค่ะ
แน่นอน
อ๋อ เอฟ ซี เขาแซวว่าแหวนสะพรึงมากค่ะ
โดดเด่นเข้าจอสะพรึงมาก
สำเพลงค่ะสำเพลงค่ะ
อ่ะทุกคนอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายอย่ามัวแต่มอง
สุดท้ายนะทุกคนแล้ว
ค่ะ
เลิศเลิศ
สั่งกันเลยค่ะ
หนึ่งนาทีสุดท้ายรีบสั่งกันเลย
หนึ่งกล่องมีเจ็ดซองนะคะ ทานได้ทั้งอาทิตย์เลยค่ะ
ใช่แนะนำเป็นเซตสามกล่องนี้เลยเพราะว่าคุ้มมากได้ส่วนลดจากตอตอไปด้วยนะคะเหลือเซตเนี้ยแค่ หนึ่งพัน เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันกับเก้าสิบหกบาท
ว้าหนึ่งพันเก้าสิบหกบาท
จริงพี่เนย
โอ้ยตายแล้วตกแบบสามร้อยห้าสิบยังไม่ถึงเลยอ่ะสามร้อยกว่าไอ้ทุกคน
ถูกมาก จริง
คุ้มมาก
ซื้อตุนซื้อตุน
ปกติหกร้อยเก้าสิบเลยนะรีบตุนได้เลยนะคะ
มีคนบอกว่าอ้อนให้พี่เนยพาพี่พี่คิมกับพี่หมากมาคู่กันอีกเอ้ย
เดี๋ยววันนี้ดูวันนี้ก่อนว่าทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันหรือไม่
งั้นหนูกดเลยเพิ่ม
<laughs> อยากให้ลองจริงๆทุกคนเพราะเราตั้งใจทำมากๆเลยนะคะแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญดูแลสูตรของเราหมดเลยแล้วก็เป็นไฟเบอร์ที่ไม่ใช่แค่ไฟเบอร์ทั่วไป
จ้ะ
ค่ะ
แน่นอนตัวนี้นะคะเป็นไฟเบอร์ที่มีทั้งพรีและโปรไบโอติกมีไฟเบอร์ถึงสี่ตัวแล้วก็มีตัวที่แบบช่วยให้แบบผ่อนคลายหลับลึกนอนดีขับถ่ายโดยไม่ปวดบิดเลยนะคะแล้วก็ช่วยทำให้แบบ
อืม
แบบ อึฟูอ่ะ
จ้ะ
<laughs> พูดอะไร
คืออะไรนะแม่
มันเพิ่มแบบกากใยอ่ะคือปกติอ่ะเนยเป็นเพิ่มมวลปกติเรากินเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าถ่ายน้อยแต่ตัวนี้จะเพิ่มมวลการถ่ายให้รู้สึกว่าการถ่ายออกมาแบบมันหมดจดจริงๆแล้วมันปลอดภัยแล้วมันอ่อนโยนนะคะแนะนำเป็นเซตสามกล่องทุกคนอยากให้ลองทุกรสชาติเลยอร่อยมากๆแล้วก็ไม่ได้ใส่สีใดๆเลยนะคะคือ
มวล เพิ่มมวล อ่า ใช่ค่ะ
จ้ะ
ธรรมชาติมากๆเลย
ไม่ใส่สีแล้วก็ไม่ใส่ยา
แล้วพวกเราก็คือทานกันเอง
อ
อืม
นะคะ
ื
อืมเดี๋ยวหาเพลงมา
ม
ใช่ค่ะ
เต้นกับพี่ๆกันสามคนก่อนเออ
เออ
โอ้ควรกินทุกวันไหมคะแม่
รีบกด
เออแม่ควรกินทุกวันไหมคะ
ทานได้นะคะวันไหนที่แบบไม่ได้กินผักเลยวันไหนที่รู้สึกว่าทานของที่แบบไม่มีประโยชน์บุฟเฟ่ปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยแนะนำนะเพราะเนยเป็นคนที่พอกินอาหารที่แบบไม่ไม่ค่อยดีปุ๊บอะมันไม่ถ่ายเลยก็แนะนำตัวนี้นะคะ
เออ ใช่ ฉันก็จะเอาไปต่างประเทศด้วยเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราไปต่างประเทศเราจะกินเยอะมาก
ใช่ แล้วก็ไปต่างจังหวัดแค่ไปต่างจังหวัดเนยก็ไม่ถ่ายแล้วอะ
อืม
เออเพราะมันเปลี่ยนที่เนาะ
เพราะว่าเหมือนเปลี่ยนที่ก็ไม่ถ่ายสมมติว่าทานผักน้อยก็ไม่ถ่ายนอนดึกอย่างเงี้ยก็เหมือนเวลามันเปลี่ยนหมดตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยที่อ่อนโยนและปลอดภัยนะคะเพราะว่าเราซีเรียสเรื่องแบบสุขภาพแล้วทุกอย่างที่เราทำต้อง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 กินเองและปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ใช่ ใช่ และจริงๆเป็นคนที่ชอบกินอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เคยหาแบรนด์ไหนที่รู้สึกถูกใจเราอ่ะ
อืม เออพอรู้สึกว่าทุกอันแบบจะต้องรีบวิ่งเข้าห้องน้ำอะไรข้นาด
เออ เข้าห้องนำอะไร
อ่
นั้นอ่ะ
อย่างเงี้ย บางอั
า
อันนี้มันแบบเป็นการปรับสมดุลให้ร่างกายเราแบบ
นก็ ใช่มันเหมือนทำให้เรา balance แล้วก็ reset ร่างกายของเราด้วยค่ะ
balance ร่างกาย ใช่
ขออนุญาตเล่น TikTok ด้วยกันนะคะหนึ่งผลงานเพลง
ยังไงนะคะ
คือปกติอะเวลาทีมงานอะเขาให้พี่เล่น TikTok เขาจะบอกพี่ล่วงหน้าวันหนึ่ง
นี่ตายแล้ว
<laughs> เต้นตอนนี้เลยเหรอ
พี่เนยเต้นไม่เป็น
ไม่ต้องเต้นก็ได้ค่ะยืนสวยๆ
ไม่เดี๋ยวคนเขาก็รู้ความลับหมดเลย <laughs> มันจะไม่ได้
คนเต้นไม่เป็น
ยืนสวยๆได้ไหมเดี๋ยวน้องจะลงเอาเดี๋ยวจะติดแฮชแท็ก
เต้นเป็นแหละ จริงเหรอ ขอบคุณน้องเจนมากที่เต้นเพลงยากไหมขอร้องก่อน
พี่เนย พี่แบบว่าแค่สวยๆ
อ่าสวยๆใช่ไหมโอเคค่ะ
เออพี่คิมอยู่เฉย
ผมไม่สวย
เออ
โอ้ยมีลมด้วยอ่ะ
อีก
เอาปิดไหมคะ
มีพัดลมด้วยอ่ะ
อ๋อมีพัดลม
ปิดไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
เป็นลม
นี่ค่ะแม่อ่ะ
ทำไปฝั่งอื่นก่อน
เออฉันก็ปิดได้เลย
อ่า เอาพี่พี่เชิญข้างหน้านะคะสองคนเดี๋ยวพวกเราจะอยู่ข้างหลังเองพี่เอียงขวาหน่อยหัวหัว
หายยุ่งยังลูก อ่ะ ไม่ เพลงอะไรไม่บอกพี่เลยเล่นยัง
อีกนิดนึง
ยัง
ไงอ่ะ
อ่ะ
ไงอ่ะ
ยืนสวยๆเลยไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะสวยมากอะไรอย่างเงี้ยพร้อมค่ะ
กดนะคะ
ทำอะไร
ยืนสวยๆเลยเหรอ
หืม
โอเค
เอาเสน่ห์นิดนึงสมมติมีคนมองเราอยู่ผู้ชายอื้อหือเล่นไม่เป็นเนาะอืมเออเล่นไม่เป็นโอเค อืมโอเค
แค่นี้เหรอ
ขอบคุณค่ะแค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ก็นึกว่าเต้นท่ายากอันนี้แบบว่าทำไม่ได้
ไม่ อ่ะเดี๋ยวค้างตะกร้าไว้ให้แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
พี่คิมเราถ่ายรูปกันด้วยสามคนตัวพี่คิมเลย
สามสามเลยค่ะ
บูมเข้ามาเร็ว ขอบคุณค่
เย
ขอบคุณนะคะ
ะ
้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเคบ๊ายบายค่ะ
เอ้ย
คุณทุกคนค่ะ
พี่คิมไปแล้วเหรอบ๊ายบาย
ไปนอนละ
เอาไปนอน
ง่วงนอน
มาเพื่อไปนอนแล้วพี่เนยจ๋า
จ๋า
หายตื่นเต้นหรือยัง
อ่ะ อาหายละ
โอเคงั้นขออีกตัวหนึ่งขอ
เย
ถ้าจะทำอะไร
โปรอะไร
้
ก็มา
เมื่อกี้ขายได้แบบ บางนะสินค้าใหม่อ่ะ
อ่า
เอาลูกมาฝากค่ะข้ออนุญาตอุ้มให้หน่อย
ได้ครับ โอ ขอบคุณค่ะแม่
ขออนุญาตอุ้มน้องให้หน่อยนะคะ
อื ม
น่ารัก ใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมว
จ้ะแม่หนูเต็มบ้านเลย
จะต้องมีสิ่งนี้เท่านั้นจากผู้ใช้จริง้มานาน
อู
จ้าคุณแม่จ๋า
คืออะไรอ่ะ
สัตว์เลี้ยง
ไม่พี่จะขายอะไรอ่ะ
ขายน้องหมา
อ๋อ
ไม่จริงขายโทมีค่ะอันนี้เป็นโทมี
โอ้โห
for pet นะคะสำหรับบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยง
อันนี้บ้านหนูใช้
ค่ะ
ใดๆอันนี้ใช้ดีจริงนะ
จริงๆเลย ใช่แม่
คืออันนี้ใช้ดีจริงทุกคนที่แบบ
ทำไมหอมจังเลยอ่ะ
ได้ลองใช้อ่ะมันจะกลิ่นเหมือน feel แบบกลิ่นสะอาดและเป็นกลิ่นแป้งเด็กอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือตัวนี้นะคะ ใครที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงหรือน้องหมาตัวนี้คือเขาใช้คำว่าอะไรปกติเวลาเราเนยเลี้ยงหมามากี่ปีแล้วล่ะจะยี่สิบปีแล้วอ่ะคือใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้
ชอบเลี้ยงหมาค่ะพี่
มาเยอะมากๆปกติอ่ะเราจะต้อง
ค่ะแม่
ถูบ้านแล้วกลบกลิ่นใช่ไหมเราก็ต้องฉีดสเปรย์ฟอกอากาศใดๆแต่อันเนี้ยใช้ตัวเดียวจบคือกลิ่นมันหายไม่ใช่แค่กลบกลิ่นนะแต่ว่ากลิ่นที่แบบ
ใช่ ฟอกอากาศ
กลิ่นสาบน้องหมาแล้วก็กลิ่นอึน้องกลิ่นฉี่
กินสับน้องหมา
อันนี้คือน้ำยาถูพื้นเหรอคะ
น้องอ่ะ คือมันหายไม่ถูพื้น
นึกว่าน้ำยาอาบน้ำหมา
ไม่
เนี่ยถูกพื้น
น้ำยาถูพื้น
เออ
นะคะน้ำยาถูพื้นโทมี for pet อันนี้เลย นี่นี่ลูกพี่เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยแต่พี่มาขายของให้เขา
ไหน เอ้ยอาซีม เอ้
พรีเซนเตอร์หลับไปแล้วนะคะพรีเซนเตอร์หลับไปแล้วแต่ว่าคุณแม่ทำหน้าที่มาขายให้น้องแทน
ย โอเค งั้นขอโปรแรงๆหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาจริงนะตอนที่เขาบอกโปรมาพี่ก็ตกใจนะ
เท่าไหร่อ่ะ
เออ
ซื้อสองสองเซตแบบนี้นะ
สองแพ็คใช่ไหมแม่
แล้วก็ได้ไปอีกสองเซต
ฮะ
เท่ากับได้สี่
สี่ถุงใหญ่
แพ็คสาม
สิบสองถุง
ไม่ ซื้อหกได้อีกหก
สิบสองถุง
สิบสองถุง
เท่าไหร่คะ
สามร้อย